สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อเดี๋ยวเขามารับชมคลิปนี้มาพ้อกับช่องภูบ่าวญ้ออีกแล้วครับผม พอดีผมก็สิมาถ่าย เรื่องประเด็นที่ว่าผมมาแต่ยโสครับผมกลับมานี่คือบ่อยากให้ มันมีประเด็นนะครับบ่อยากให้เดี๋ยวก็ว่าสิมีคนมาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ผมมาญ้อนหยังจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ก็เลยสิมาเคลียร์เพราะว่าพ่อผมป่วยครับผมเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ก็ มันเป็นกับคลิปนี้ก็ออกมาจากใจผมนะครับ
ฟ้าเห็นเต็มไหม
ครับผม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับผม สวัสดีครับ ครับพอดีเดี๋ยวสิมาเคลียร์ประเด็นที่ว่าผมกลับมาแต่ยโสนั่นก็พอดีพ่อบ่สำบายเด้อครับเด้อ เดี๋ยว FC ถามว่าเป็นหยังกลับมามีปัญหาอิหยังบ่ บ่อยากตอบคอมเมนต์นะครับมันหลายคอมเมนต์หลายผมก็คร้านตอบเนาะบางทีก็ตอบบ่ทันเพราะว่าช่วงนี้ก็ บ่ค่อยว่างคือแต่ก่อนแล้ว มาก็มาเยี่ยมพ่อครับผมพ่อบ่สำบายแต่ก่อนเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังเลยครับพอดีก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยัง4 เดือนแล้วเพิ่น เดือนกว่าๆเนาะ นอนโซมแต่ว่าไปเอ็กซเรย์ไปหยังแล้วก็ บ่เป็นหยังครับผม ก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดคือกัน คัน FC อยู่ใกล้ๆนี้มีหนทางที่ว่า แบบมีพระมีหยังหั้นนะครับก็พาเพิ่นไปแล้วล่ะ ก็ได้พึ่งพานักไสยศาสตร์แล้วครับผมเพราะว่า มันก็ไปหาหมอแล้วมันก็ ตรวจแล้วมันบ่พ้อหยังนะ มันบ่พ้อหยังเอ็กซเรย์เบิ่งก็บ่มีหยังมันเจ็บนี่ครับเจ็บหลังนี่อยู่ดีก็เป็นครับผมแต่ก่อนเพิ่นก็ย่างได้เฮ็ดเวียก เพราะว่าสวนยางอิหยังนี่ก็เพิ่นก็กรีดหมดเลยครับเป็นของพ่อ นี่ครับสวนยาง เพิ่นก็กรีดเฮ็ดเวียก คนเฮ็ดงานนี่แหละครับ ผมนี่ บ่เคยเฮ็ดหยังเลยครับเฮ็ดนาก็พ่อเฮ็ดให้กินเดะใหญ่40 ปีมาแล้วผมบอกตรงๆเลย ตอนผมอยู่นี่ผมก็บ่เคยสิว่ามาดูแลพ่อหรอกครับบอกตรงๆเลยผมบ่อายแล้วมาถึงช่วงนี้แล้วผมสิบอก ให้รู้ว่า พ่อผมนี่เลี้ยงผมมาแต่น้อยจนใหญ่เลี้ยงมาตอน นี้ผมก็อายุ40 ปีแล้วเพิ่นก็เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำก็เฮ็ดให้ผมกินตลอดเดะผมบ่เคยเฮ็ดนาเลย ผมไปแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดธุรกิจมา ล้มเหลวล้มเหลวมา ตอนมีบ้านอยู่ก็มีอยู่บ้านก็มีอยู่ ตอนนี้พ่อได้มาอยู่นาไร่อยู่นา ก็เพราะว่าผมเฮ็ดธุรกิจนี่ล้มเหลวพอล้มเหลวแล้วเอาบ้านไปเข้าธนาคาร เข้าธนาคารมาแล้วก็ มันผ่อนบ่รอด เพราะว่าธุรกิจเรามันล้มเหลว ก็เลยต้องขายบ้าน พ่อเลยต้องมาอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ที่จริงครับผมก็บ่อยากสิลงดอกคลิปจั่งซี้อะแต่ว่า อยากเคลียร์นะเคลียร์ประเด็น เคลียร์ประเด็นเคลียร์ปัญหาหลายๆอย่าง เพราะว่าช่วงนี้ผมเฮ็ดหยังมันก็ ผมก็บ่รู้คือกัน พอเราลงทุนอิหยังไปแล้วมันล้มเหลวเนาะ เฮ็ดหยังหลายอย่างแล้วหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว เงินผมก็หมดไปบ่ได้น้อยๆเดะครับหลายล้านคือกัน เงินนาก็ขาย บ้านก็ขาย รถสองคันก็ขาย มอไซค์มีจักคันก็ขาย บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดแล้ว มานี่ก็ จั่งเห็นนี่แหละครับ มาเห็นสภาพเขาก็เอ๊ะจักสิผมว่าจั่งใดน้อ เดี๋ยวเอาส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะสวัสดีครับ